สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษคบ ชั้นปีที่สาม พวกเราได้มาสอนโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย จังหวัดเพชรบุรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในรายวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง ท่องอาเซียน ร้องเพลงมหาสนุก พวกเราจะสอนรายละเอียดความสำคัญต่างๆของประเทศสิบประเทศในอาเซียน คือ ไทย พม่า อินโดนีเซีย เวียดนาม ลาว ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน และกัมพูชาค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทัตพิชา ธรรมทัตโต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวน้องดาว ทองคำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนรัญญา อรัญธรรมฤกษ์
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุนิสา ปราณรุ่งกิจ
พวกเราสอนน้องร้องเพลงอาเซียนแรปก่อนเข้าสู่การเรียนการสอน เพลงอาเซียนแรป
Do you have any time to just listen to me? Do you have any time to just listen to me? I wanna know something and you listen to me. Here I am, ASEAN country. Thailand, Cambodia, and Malaysia, and Singapore, and Philippines, Indonesia, Vietnam, and Laos, Myanmar, Brunei Darussalam, Thailand, Cambodia, and Malaysia, and Singapore, and Philippines, Indonesia, Vietnam, and Laos, Myanmar, Brunei Darussalam, ASEAN country. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, ASEAN country.
พวกเราเริ่มเข้าสู่การเรียนการสอนความสำคัญต่างๆของแต่ละประเทศนั้นๆ สิบ ประเทศในอาเซียน
ใจยสอนค่ะ
จดได้จดค่ะจดได้จดไว้
ดูมารี แล้วรู้จักสกุลเงินของเขาไหมคะ สกุลเงินเขาเป็นสกุลเงินกีบนะคะสองร้อยห้าสิบกีบก็จะเท่าหนึ่งบาทของประเทศเรา มีสีแดงกับสีขาว สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ เสร็จยัง
เที่ยวสำคัญที่สุดที่ว่าฝรั่งมาใครมาจะต้องไปเที่ยวคือ
วัดพระศรีรัตน
ใช่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะคะ
คัมโบเดียคือประเทศ อ่า ประมุขของประเทศเขาก็คือสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี
เดี๋ยวต่อไป
ต่อด้วย สอนน้องร้องเพลง สวัสดีอาเซียน
สนุกสนานคืนเพลง มาเรียนภาษาอาเซียนเป็นเพลง มาเรียนภาษาอาเซียนเป็นเพลง มาซิกันเองมาร้องเพลงให้สุขใจ
มาซิกันเองมาร้องเพลงให้สุขใจ
สวัสดีเป็นคำทักทายของเราคนไทยไม่น่าสงสัยเลยน้องพี่
สวัสดีเป็นคำทักทายของเราคนไทยไม่น่าสงสัยเลยน้องพี่
เกม ผ้าห่มทายใจ
หนึ่ง สองสามไทย ยังไม่ทันพูดเลย
มา
มาต่อเร็ว
สองสาม
หนึ่ง สอง สามลาว
หนึ่ง สองสาม
การทักทาย ดอกไม้ และชุดประจำชาติของแต่ละประเทศในอาเซียน
อันนี้ประเทศอะไร มาเลเซีย ส่วนนี้เรียกว่าอะไรสวัสดีเรียกว่า ซาลามัตตาตา ลากอนเซอรามัตจารัน จานตรวจมา อันนี้ประเทศ อินโดนีเซีย สวัสดี Selamat siang ลาก่อน Selamat tinggal เห็นป่ะ ไม่ใช่ อ่ะประเทศไหนไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะใช่ อ่ะ อ่ะประเทศนี้อ่ะ ไม่ใช่ อ่ะใช่ อ่ะล่างอ่ะล่างอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจีนมันมีอยู่ในอาเซียนนะ
ดอกอะไรดอกอะไร ประเทศอะไร ไทยไปแล้ว
สอนร้อง สอนเต้น และเล่นเกม เพลง A Side A Front A Back เพลง Make New Friends
เม
But keep the one is silver, the other gold. Like a circle we have no end, but and we can make good friends.
เพลง มารักกันอาเซียน
มามาเชิญมารักกับฉัน ฉันจะเป็นเพื่อนบ้านกับเธอ รักและห่วงใยเธอเสมอ จะมีเราเราอาเซียนเพื่อนบ้านกัน ซึ่งจริงๆมีไทยพม่าอินโดลาวทั้งบรูไน เวียดนามฟิลิปปินส์ และอย่าลืมกัมพูชาสิงคโปร์มาเลเซีย เรา เป็นเพื่อนกัน อาเซียนอาเซียน เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกัน
บ้าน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 ทำบ้านเร็ว
ซึ่งจริงๆซึ่ง
ตรงเนี้ยตกใจอ่ะ
มีไทย
เกม ไซม่อนเซ
มันเซทักยูเอีย อ่าฮัลโหล เอียเอียเอีย
เดี๋ยว
ทัช your nose
ฮะ
Simon say touch your foot.
พูดพูด